ฮัลโหลฮัลโหล test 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 อันนี้อยู่เกม Hungry Shark นะครับผม อยู่เกมนี้เลยเกมฉลามน้ำกินจุกินจิ นี่คือ เพิ่งมา อะไรอย่างนี้แหละ เราจากไหนดีงั้นเราจะแบบสุ่มแล้วกันโดยการหมุน ด้านไหน ด้านจีนโอเคครับ จีนคือ ตีได้ได้ได้ อืมแล้วก็รอไปครับเออ นั่นอะไรเนี่ย อืมวงกลม นั่นใช่ทุเรียนหรือเปล่าทำไมสีคล้ายๆทุเรียนเลย วี วี โอ้ อาจีน คนจีนรู้จักเปล่าวะโอ้ยยยยยอะไรขึ้นมาเนี่ย ไม่เป็นไรครับ เอ๊ะเราจะพูดไว้อุ้ยลืมไป แมงกะพรุนน้ำห้ามแตะ โอเคครับพี่ชายผมใช้คำหยาบไปติดตึก ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ ถ้าเกมนี้ว่าสนุกยังไงก็มาว่า ผมไม่ไม่อ่ะ ผมผมจะเอาคูณนะครับผม คูณปลา คูณแมงกะพรุนกินแมงกะพรุนได้ เอาอะไรดีครับ งั้นผมจะหลับตา แล้วเลื่อน ไปแค่แต่สามที่แหละเอาดิลัน มันใส่ได้สามอัน นี่แหละ เราจะใส่ให้หมดทุกอย่างที่เรามีเราจะใส่ให้หมด นะครับท่านผู้ชมเราจะใส่ให้หมด แล้วของผมแน่นเฟื้อเต็มตัว เรียกว่าผมดีใจมากที่ได้มาอัดคลิปวันนี้ เรามีของอีกสามอย่างคราวนี้เราไม่ตายแน่ คราวนี้เราไม่ เจ็บแน่ เราต้องรอด ตั้งแต่เริ่มเลยเว้ย อุ้ยอุ้ยน่าจะเอ้ยกินอะไร ไปกับพื้นที่แถวนี้เยอะนะครับชุกชุม มากเลยกินได้เยอะเลยอ่ะ ตอนนี้เราได้ตังค์เยอะมากเลยครับผม เราปลดล็อกตังค์ร้อยนะครับผม ครับผม ตอนนี้เรากินปลากินจุกินจิถ้าเรามีตังค์เราก็จะดูปูยักษ์ปูยักษ์ ปูอะไรวะเนี่ยโอ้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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฉลามเอาอะไรเนี่ยโดนมันปลาไหลไฟฟ้าอารมณ์กัดจนมันตีมองแข็งไปแล้ว เอาแน่ ฉลามอะไรวะเนี่ย ฉลามของเราเป็นฉลามขอเรียกว่าฉลามจมูกหัก จมูกดูหักจริงๆ เรามีอะไรที่ควรอัปเกรดไหมมีเยอะเลย อัปเกรด อัพ อัพไปอัพไปอัพไปหนึ่งร้อย ยังเยอะไปเยอะไป สามพันหนึ่งร้อยไม่ไหวโอเคไปไปไป ท่านผู้ชม ซูมอีกรอบจะได้แถวเทศอะไร ที่อันนี้โอเคดันเก่า ของดูเอิงยังติดตัวอยู่นะ ใช้ได้น่าจะสามครั้งจำได้ ตอนแรกเริ่มต้นสามารถกินได้ทุกอย่างเลย ใส่ของอย่างนี้เออ หวัดดีพวกปลาทั้งหลาย จะเข้าปากจะได้หมดแน่ เออพุ่งไปเลย มาพลังวิเศษของเราไม่มีอะไรอุ้ยโอ้โอ้กองสมบัติกองสมบัติ กองสมบัติมีอะไรไหมมีนางเงือก mermaid ไหมอ๋อไม่มีนึกว่าจะได้อู้ฉลามน้อยฉลามน้อย มันอร่อยกว่าที่คิด อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่ากินได้แล้วกินได้แล้ว แมงกะพรุนเราสามารถกินได้แล้ว เดินไปหมดเลยเดิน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  โอ้ตังตังเยอะมากเลยตอนนี้ตังเยอะเป็นใจเป็นกอง ตอนนี้เราเจอระเบิดเราทำไงดี เจ็บ เจ็บมากๆเลยครับท่านผู้ชม โอ้ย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 เดินมันปลาปลาอะไรเนี่ย ปลาผมขอเรียกปลาว่าไม้จิ้มฟันเพราะเอาหางทิ่มเหมือนไม้จิ้มฟันเลยอะ ปุ๊บของฉลามน้ำจิตสัมผัส นี่ฉลามจิตสัมผัสกระโดดเออ ท่าสวาปานทรพี เอ้ยชนเรือชนเรือเป็นไงเรือใหญ่เหรอเรือใหญ่เหรอกินกินให้หมดกินกินขยะในท้องทะเลเด็กๆอย่าห้ามเอาไปทำตามเกมนี้เด็ดขาดห้ามโยนขยะลงท้องทะเลนะการศึกษาในคลิปนี้แค่ห้ามโยนขยะในท้องทะเลก็พอเพราะว่าโยนเข้าไปปุ๊บไม่ดีเลยนะเด็กๆยิ่งโยนยิ่งมีมลพิษพิษต่อสัตว์ต่างๆนะเด็กๆเนี่ยอย่าทิ้งขยะลงทะเลนะเด็กๆถ้าคุณเป็นเด็กดีห้ามทิ้งขยะลงทะเลเด็ดขาดถ้าคุณทิ้งผมจะไปที่บ้านคุณแล้วบอกว่าคุณไม่น่ารักเลยล้อเล่นคนดูที่ดูคลิปนี้น่ารักทุกคนถ้าดูคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับถ้าทุกคนดูจบแล้วกดกดติดตามด้วยนะครับกดเดี๋ยวนี้ติดตามกดเดี๋ยวนี้เพราะว่าผมอาจเพิ่งทำคลิปนี้คลิปแรกนะครับผมให้ไปกดติดตามผมจะเรียกฉลามตัวนี้ไปยิ้มให้ทุกคนดูปลาวาฬปลาวาฬทำไมตัวเล็กกว่าที่คิดปลาวาฬนึกว่าปลาโลมาอ่ะหรือเป็นปลาวัสลินนะเฮ้บุกบุกบุกดีไหมล่ะบุกเด่นเนาะนึกไปเองนึกไปเรื่อยปลาดอรี่จากการ์ตูนเรื่องอะไรนะดอรี่ใช่ไหมที่เป็นการ์ตูนเรื่องขี้ลืมเป็นปลาขี้ลืมเด็กๆก็อย่าเอาไปทำตามนะขี้ลืมแบบนั้นไม่ดีเลยนะเดี๋ยวพ่อแม่ก็อาจจะอาจจะถึงเป็นห่วงได้นะเด็กๆคนไหนที่ดูคลิปนี้ทุกคนเป็นเด็กดีผู้ใหญ่ไอ้ไอ้ที่ดูคลิปนี้ก็ด้วยนะครับทุกคนก็ดีหมดแหละดีมากๆเลยผมทำคลิปครั้งแรกเป็นคลิปเด้คือสุดยอดสุดๆไปเลยให้กำลังใจนะจ๊ะทุกคนเลยที่มาดูคลิปนี้ผมให้กำลังใจกับทุกคนเออโฆษณาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาจะเอาออกให้ถ้าผมทำคลิปเสร็จแล้วโอเคนี่คือฉลามของเรานะครับฉลามบุกแห่นี่คือฉลามตัวแรกของผมที่ผมได้เล่นนี่ผมก็ซื้อไล่ไล่เลี้ยงเลี้ยงเลยพยายามซื้อไล่ไล่เลี้ยงเลี้ยงให้ทุกคนนะครับ ไม่หอมต้องเชียร์ทุกคนอย่าเพื่อให้ทุกคนมาดูคลิปนี้เลย โอเคครับเราอัพไปเยอะกันแล้ว มาดูอันนี้บ้างนี่คือชุดของฉลามของเราถ้าเราเอาเอามีเพชรเยอะนะ ตอนนี้ซื้อชุดได้แล้ว ซื้อไหม ซื้อเลย จัดเต็ม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมฉลามซอมบี้ วันนี้ผมก็จะมากินจุจินจิ จนท้องไส้ปั่นปวดล้อเล่นนะ กลัวมากเลยครับท่านผู้ชม อันนี้มีสัตว์ประหลาด อันที่น่ากลัวน่ากลัวหน่อยดีกว่าเอาดาบนี้ ไปกันเลยยูฮูยูฮู อันนี้เรายังไม่เริ่มเกมนะครับเริ่มแล้วสุดยอดยูฮู ยูฮู ทางที่เป็นทองดูทุกอย่างที่กินได้ ดูให้หมดยูฮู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  กินให้หมดกินให้หมดกิน กินยูฮูกินยูฮู อ๋อแกเอาอย่ากินแมงกะพรุนยักษ์ skill พิเศษนะครับท่านผู้ชมกินแมงกะพรุนตัวใหญ่ได้กินแมงกะพรุนที่อันตรายกับเราอะนะ ใช่ครับ ขอกินแมงกะพรุนที่อันตราย คุณค่ะ คุณก็ต้องกดไลค์กดแชร์ให้ผม กดไลค์คน ยังอ่อนๆไปแล้วดู ชายยกหัว คนลุกคนพองคนลุกคนพองคนลุกคนพองเนี่ย ฉลามนี่อินเดียเนี่ย เนี่ยอายเนี่ยเนี่ยโอ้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 ย อ่ะขอโทษครับท่านผู้ชมนะผมชุดตาแปลกๆไปเพราะว่าผมกำลังจริงจังกับเกมล้อเล่นนะกำลังเล่นกับคำอยู่ เลยอ่ะ ได้แบบสนุกมันฮะสนุกจุดๆสนุกแบบเต็มเปี่ยมล้นไปด้วยความสนุก สนุกสนานใช่ไหมครับทุกคน ทุกคนที่ดูคลิปนี้น่ารักมาก บุกหมดบุกไปหมดแล้ว แต่แย่เลย วันนี้เรากินเอ้ยย่าเราเจอแล้วทางที่เราผ่านไม่ได้ เดี๋ยวเราอยู่ข้ามฝั่งทางที่เราผ่านไม่ได้ ไปแล้ว อู้ กรุงกลางของประเทศจีน ดูประเทศจีนสิ ไม่ได้อะ ยังออกไปได้ยังออกไม่ได้ ถ้าอยากมันกินคนจีนในเกม ผมลืมบอกชื่อเกมใช่ไหมครับท่านผู้ชมเกมนี้ชื่อว่า Hungry Shark ถ้าคุณจะเจอ Hungry Shark Evolution อันมันภาพอัพไม่สวยเลยนะครับคุณก็ไปโหลดไปเล่นได้สองอันนี้เลย เด็กๆคนไหนอยากเล่นกดโหลดได้นะครับ โหลดได้ที่แอป Play Store นะครับ ปลดล็อกฉลามตัวใหม่แล้วเออปลดล็อกแล้วปลด โอ้ก็ท่านผู้ชมยูหูมากๆเลย ปลดล็อกสักที โอ้ เราไม่เคยกินอินเจ้าพวกนี้ได้เลยนะครับเนี่ย เราไม่เคยกินได้เลยสักครั้ง เราจะซื้อ ถ้าทุกคนอยากให้ผมซื้อตัวนี้กดไลค์ใจเยอะนะครับ ครับผม กดไลค์เยอะๆเลย ผมชอบไลค์ ไอ้นะครับท่านผู้ชม เราไปเล่นกันต่อเถอะอู้หูฮิ ลาลา แต่ละด่านนี่มันเจ็บ